ดูแต่ตาไม่พอนะคะ แต่เอ๊ะทำไมมันดูแล้วคันไม้คันมืออยากจะเข้าครัวจังเลย ก็เพราะว่าแต่ละเมนูในละครตำรับแม่ค่ะ อยากจะลองทำตามดูสักครั้งหนึ่งจริงๆ ซึ่งถ้าสังเกตคอนเทนต์ใน TikTok ของ VIPA นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของ ThaiPBS ค่ะ เขาเอาใจคอละครด้วยการแจกสูตรให้เอาไปลองทำเองแบบไม่หวง อย่างเมนูที่ขายดีที่สุดก็คือหมูปิ้งสูตรเด็ดของแม่เปิ้ลค่ะ คลิปนี้ฟาดยอดชมไปหลายหมื่นทีเดียว ต่อด้วยเมนูแกงส้มดอกแคปลานาค่ะ มีทีเด็ดคือความสดของวัตถุดิบปลาช่อนและก็ดอกแค ส่วนอีกเมนูคือข้าวผัดกระเพราเนื้อคลุกนะคะ แค่ฟังเสียงสับๆๆเนื้อเนี่ยก็เพลินแล้ว พอนำมารวมกับ feedback ของผู้ชมที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เนี่ยแล้วเราก็บี้ข้าวเนี่ย ช่วงที่เราบี้ถ้าเรานั่นไม่ทันเราก็เบาแก๊สลูก
ทั้งทั้งที่กินข้าวแล้วทำไมยังหิวทุกทีเวลาดูละคร ก็พอจะบอกได้ว่าดูละครแล้วใจฟูอย่างแรงค่ะ
อ่ามาอีกจานหนึ่งลูก เอามาเร็ว
แถมคู่พระนางของเรื่องเขาก็มีฉากหวานฉากหึงให้พอน่ารักตำรับแม่นะคะ
อันนี้กินแล้วจะไม่เลี่ยนลูกเพราะว่า
ตอนนี้ก็ติดอันดับคอนเทนต์
ไอ้เฉิง ทำไมมึงให้ผู้หญิงขับวะทำไมมึงไม่ขับเองเนี่ยผู้หญิงก็ขับได้
top สิบมาแรงประจำสัปดาห์นี้ บนเว็บไซต์ VIPA แบบนอนมงมาเลย
ใครก็ขับได้ทั้งแหละเผลอๆสีขับเก่งกว่ากูอีกทำไมต้องไปกลางฝั่งนู้นด้วยวะ
ส่วนคืนนี้ค่ะก็ถึงคิวเปิดตัวเมนูเผ็ดร้อนนะคะ
ก็วิวที่เราจะถ่ายมันคืออยู่ตรงนู้น
ไม่เหลืออีกแล้วเว้ยศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายของมึงอ่ะเพราะวันๆอ่ะมึงเอาแต่ทำตัวเป็นทาสบุตรศรีไง
แกงพะแนงซี่โครงหมูอ่อน ปรุงจากฝีมือคุณพ่อของครามค่ะ ได้ลองชิมเท่านั้นแหละนางเอกของเราร้องหูเลย
เฮ้ย
แต่ว่าเบื้องหลังแกงพะแนงมีเรื่องเคล้าน้ำตาซ่อนปมลึกในใจของครามนะคะ
เอาละแม่ แต่งหน้าเลยจ้ะ
ที่รับบทโดยชนาทิพย์พิสุทธิ์เสรีวงศ์ชายหนุ่มที่แอนตี้การแต่งงาน แต่ว่าลึกๆเนี่ยโหยหาความรักจากครอบครัว ว่าแต่อาหารจะช่วยคลายปมในใจออกหมดหรือเปล่านะคะ ต้องติดตามชมในละครคืนนี้ต่อจากรายการไทยบันเทิงค่ะ